ฉันมองหางานที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิต วันหนึ่ง โอกาสที่ที่สุดก็มาถึง ฉันได้ก้าวเข้าสู่ส่วนหนึ่งของธุรกิจ ได้รับการอธิบาย ได้เรียนรู้ระบบงานด้วยความเป็นกันเองอย่างครอบครัว ด้วยการอบรมจากมืออาชีพ ด้วยจุดมุ่งหมายที่ตรงกัน ทำให้ฉันได้เปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตใหม่ ในชีวิตจริง เมื่อได้ก้าวเข้าสู่สนามแข่งขัน สิ่งที่ฉันได้ลองทำ สิ่งที่ฉันได้ลองเป็น ทำให้ฉันมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง วันเวลาแห่งการสั่งสมประสบการณ์ ทุกก้าวย่างที่เราเลือกได้ทอดเป็นทางอย่างมั่นคง ด้วยกำลังใจจากองค์กรที่เป็นเหมือนครอบครัว คอยเป็นพลังผลักดันอยู่เบื้องหลัง ทำให้ฉันวางใจว่าเส้นทางที่ได้เลือกจะเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ โอกาสในชีวิตที่คุณก็สร้างเองได้ พลังแห่งความสำเร็จ Yourbiz